ดับเบิลยู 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 ดอท เอส Amulet ดอท คอม ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมทนายชาติราชครู มารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป คุณผู้ชมครับ คุยกันเรื่องพระเครื่องก็นานมากแล้วนะ หลาย อี พี ด้วยกัน คุยกันเรื่องวัตถุมงคล พระเกจิอาจารย์ขลัง คุยกันเรื่องอำนาจของคุณพระรัตนตรัย พุทธคุณ พุทธคุณของวัตถุมงคล อำนาจพลังจิตของครูบาอาจารย์ต่างๆ คุยกันมาเยอะ วัตถุมงคลที่นำเสนอก็เยอะ ไม่ว่าจะเป็นของเก่าของใหม่ มีวัตถุมงคลชนิดหนึ่งประเภทหนึ่ง ซึ่งจะมีพระพุทธคุณทางด้าน คงกระพันชาตรี กันอาวุธหยุดกระสุนปืนนี่ เรียกว่ามัจจุราชเมิน ที่เขาบอกว่ายิงไม่เข้า ฟันไม่เข้านี่หนังเหนียว อ้าวยิงไม่ออกที่ยิงไม่ออกนี่ก็คือมหาอุดหยุดลูกปืนไม่สามารถที่จะยิงออกได้ เคยได้ยินเคยได้ฟังเกี่ยวกับวัตถุมงคล ของหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ต่างๆ ที่เขาบอกว่าเหนียว โอ้โหยของหลวงปู่องค์นั้นเหนียว เหนียวแบบไหนล่ะ อ้าวก็ฟันไม่เข้าแหม มันฟันมาเต็มแรงไม่เข้า บางคนโดนฟันซะเต็มแรงเลย แค่เลือดออกแค่ยางบอน เพียงแค่แมลงวันกินหนึ่งอิ่มเท่านั้น บางคนแน่กว่านั้นโดนฟันซะเต็มแรงเลย แต่ว่าไม่มีเลือดออก เป็นแค่รอยผื่น รอยปื้น หรือว่าเป็นรอยอักเสบ รอยผิวหนังอักเสบจากโดนของมีคมกระแทกเท่านั้นเอง ผิวหนังไม่ได้ขาดไม่ได้เวอะไม่ได้แหวะเลย อันนี้ก็สุดยอดเลยมีวัตถุมงคลชนิดหนึ่งของพระเกจิอาจารย์ระดับปรมาจารย์ของประเทศไทยองค์หนึ่งนะ วัตถุมงคลชนิดนี้มีการบันทึกไว้เป็นพยานเป็นหลักฐานแน่นหนาถาวรเลยมีชื่อคนแล้วก็เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับทางราชการซะด้วย ซึ่งก็แน่นอนว่าจะต้องมีความจริงจะต้องถูกต้องบันทึกไว้ถูกต้องตามหลักฐานของทางราชการเกี่ยวกับอะไรล่ะ ก็เกี่ยวกับยิงไม่ออก โอ้ ปืนยิงไม่ออกแล้วก็ไม่ใช่ปืนไทยประดิษฐ์แบบว่าเด็กๆวัยรุ่นทำกันนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปืนไทยประดิษฐ์ เป็นปืนที่มีมาตรฐาน เป็นปืนที่ไว้ปลิดชีพคนเลยทีเดียวนะ เป็นเรื่องราวเล่าขานเกี่ยวกับตำนานวัตถุมงคลขลัง นั่นก็คือวัตถุมงคลเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแดงพระครูญาณวิราชหรือว่าหลวงพ่อแดงรัตตโตแห่งวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีครับเรื่องราวที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังในครั้งนี้เกี่ยวกับอำนาจพลังพุทธคุณที่แฝงอยู่ในเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแดงมีอำนาจพลังพุทธคุณที่เข้มขลังขนาดว่าปืนอ่ะไม่ใช่ปืนไทยประดิษฐ์อย่างที่บอกนะครับปืนของทางราชการนี่แหละเคยสังหารผลาญชีวิตนักโทษที่จะต้องโดนหมายโดนเกณฑ์การประหารชีวิตมานักต่อนักหลายสิบหลายร้อยคนแล้วแต่ปรากฏว่ากลับกลายเป็นยิงไม่ออกเมื่อเจอวัตถุมงคลคือเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นมาติดตามฟังได้ในคลิปนี้เลยครับอ้าวก่อนที่จะรับชมรับฟังกันก็จะต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของท่านต้นเรื่องที่จริงต้นเรื่องนี้ก็จะเป็นท่านผู้ที่มีชื่อมียศมีตำแหน่งในเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้ขอบพระคุณท่านผู้เรียบเรียงข้อมูลขึ้นมาใหม่ไม่ว่าจะเป็นในทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าทางหนังสือหนังหาต่างๆนะทางเพจทางกลุ่มหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐก็ดีแล้วก็ขอบพระคุณข้อมูลดั้งเดิมจากหนังสือมหาโพธิ์ของคุณใหญ่ท่าไม้ด้วยนะครับคุณใหญ่ท่าไม้นี่ปัจจุบันท่านเสียชีวิตแล้วแต่ท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐชนิดที่เรียกได้ว่านำเสนอวัตถุมงคลของหลวงพ่อแดงเป็นคนแรกๆของวงการพระเครื่องเมืองไทยเลยครับอ้าวเข้าเรื่องเข้าราวกันดีกว่าเรื่องราวที่จะเล่าให้คุณผู้ฟังฟังก็เป็นเรื่องราวของเพชรฆาตคนสุดท้ายของประเทศไทย นะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับยอดพระทรงอภิญญาแห่งจังหวัดเพชรบุรีเพชรฆาตคนสุดท้ายของประเทศไทยที่บอกว่าเป็นคนสุดท้ายก็เพราะว่าเป็นเพชรฆาตซึ่งใช้ปืนยาวในการปลิดชีพนักโทษประหารต่อมาก็เปลี่ยนแปลงกฎหมายจากการใช้อาวุธคือใช้ปืนในการปลิดชีพกลายเป็นการฉีดสารพิษแทนครับนายชาวเรศจารุบุญเป็นเพชรฆาตคนสุดท้ายท่านก็รับราชการสังกัดกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมครับคุณชาวเรศจารุบุญเนี่ยท่านมีหน้าที่เป็นเพชฌฆาตทำหน้าที่ประหารนักโทษนะประหารชีวิตนักโทษท่านทำหน้าที่มาทั้งสิ้นเนี่ยนักโทษประหารที่จะต้องผ่านมือท่านถึงเวรที่ท่านจะต้องประหารเนี่ยมีทั้งหมดถึงห้าสิบห้าคนด้วยกัน ในจำนวนนี้ก็มีนักโทษหญิงหนึ่งคนเท่านั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักโทษชายทั้งหมด แล้วคดีที่โดนส่วนใหญ่ก็จะเป็นคดีเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ รองลงมาก็จะเป็นคดีเกี่ยวกับการประทุษร้ายทางร่างกายทางชีวิต ก็คือคดีฆ่าแล้วก็ข่มขืน คราวนี้คุณชาวเรศจารุบุญเนี่ยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ท่านได้เข้าโครงการเกษียณอายุราชการก่อนกำหนด ดังนั้นตำแหน่งสุดท้ายท่านก็เป็นหัวหน้าฝ่ายวิเทศสัมพันธ์ เรือนจำกลางบางขวาง ด้วยความที่คุณชวเรศท่านทำหน้าที่เป็นเพชรฆาต ท่านก็ผ่านเรื่องราวหลายๆเรื่องหลายๆราว ซึ่งเรื่องราวที่อยู่ในเขตแดนราชทัณฑ์ซึ่งควบคุมโดยเจ้าพ่อเจตคุปนั้น คนธรรมดาอย่างเราๆท่านๆไม่ได้มีโอกาสเข้าไปสัมผัสหรอกครับ ดังนั้นคุณชวเรศจารุบุตรเนี่ยท่านก็ได้เขียนบันทึกทำเป็นหนังสือเอาไว้ ชื่อว่าบันทึกแดนประหารคุกบางขวางนะครับ ท่านเขียนเอาไว้ แล้วก็ในนั้นก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับวัตถุมงคลอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ ซึ่งท่านได้พบเจอปาฏิหาริย์มาด้วยตัวของท่านเองเลย จากหนังสือบันทึกแดนประหารคุกบางขวางที่คุณชวเรศจารุบุตรท่านเป็นเพชรฆาตคนสุดท้ายได้เขียนไว้ กล่าวถึงบารมีของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐดังนี้ครับ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ณ อำเภออรัญญประเทศ จังหวัดปราจีนบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการจับกุมผู้กระทำความผิดร้ายแรงต่อประเทศชาติได้สองคนด้วยกันนั่นก็คือนายมั่น แล้วก็นายสมใจจันตราหรือว่านายเตี้ย เมื่อทั้งสองคนถูกจับกุมแล้วก็ถูกนำตัวฟ้องต่อศาลนะศาลท่านก็ได้พิจารณาพิพากษา จนถึงที่สุดให้ลงโทษประหารชีวิตทั้งสองคน โดยนายมั่นนักโทษประหารเป็นผู้ถูกนำเข้าประหารชีวิตเป็นรายแรก และนายสมใจจันตราหรือว่านายเตี้ย จะถูกนำเข้ามาประหารเป็นคนที่สอง จากนั้นเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงก็ได้นำผ้าดิบก็คือผ้าด้ายดิบนี่แหละครับ มาปิดตาแล้วก็ได้มัดนายเตี้ยเข้ากับหลักประหารแน่คุณผู้ชมครับแหมแดนประหารนี่เป็นแดนสนธยาจริงๆ ใครก็ไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องไปข้องแวะเลยนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะคนอย่างเราๆท่านๆเนี่ยหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะทำแต่ความดีนะทำคุณงามความดีอย่าไปทำผิด อย่าไปคิดร้าย อย่าไปประทุษร้ายกับใคร อย่าไปทำร้ายทรัพย์สินชีวิตเงินทองผู้อื่นนะ เพราะว่ากฎหมายย่อมจะมีความศักดิ์สิทธิ์เสมอ กฎหมายย่อมจะมีความยุติธรรมเสมอ เมื่อกระทำผิดก็จะต้องมีบทลงโทษนะ บทลงโทษทางกฎหมายอาญาของไทยเราเนี่ยสูงสุดก็คือโทษประหารชีวิตเลยล่ะครับอ่าใช้หนี้เวรหนี้กรรมใช้หนี้ชีวิตให้ตายตกไปตามกันนี่คราวนี้ก็มีเรื่องน่าแปลกว่าหลังจากเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนายสมใจจันตราหรือว่าในเตี้ยเข้าไปสู่หลักประหารแล้วเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงก็ได้นำผ้าด้ายดิบมาปิดตาแล้วก็มัดในเตี้ยเข้ากับหลักประหารแต่ทีนี้มันมีความน่าแปลกใจจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ทั่วแดนประหารก็คือว่าเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ประหารเนี่ยเอามือกระชากลูกเลื่อนลำปืนแต่ปืนดังกล่าวก็ไม่สามารถกระชากลำปืนได้ปืนไม่สามารถกระชากลำปืนได้เลยทีเดียวครับซึ่งการประหารในสมัยนั้นจะใช้ปืน Blackman เอ็ม พี โมเดล สามสิบสี่ทับหนึ่ง ขนาด เก้า พาราเบลัมซึ่งถือว่าเป็นปืนซึ่งมีอำนาจในการทำลายล้างสูงมากหัวหน้าชุดประหาร จึงสั่งให้เปลี่ยนปืนนำปืนสำรองมาใช้งานแทนนะปืนที่ใช้งานประจำที่เคยประหัตประหารผลาญชีวิตนักโทษประหารหลายสิบคนไม่สามารถที่จะกระชากลำปืนเพื่อที่จะใส่ลูกกระสุนปืนประหารชีวิตในเตี้ยได้ท่านหัวหน้าซึ่งมีหน้าที่ดูแลก็สั่งให้เปลี่ยนปืนนำปืนสำรองมาใช้งานแทนอ่าผลก็ปรากฏว่ากระชากลูกเลื่อนปืนสำรองไม่ได้อีกครับหมายความว่าปืนขึ้นลำกล้องไม่ได้เหมือนเดิมโอ้นี่เป็นเรื่องแปลกมากเป็นเรื่องอัศจรรย์มากนะครับปืนที่ราชการใช้อยู่คุณผู้ชมโดยเฉพาะท่านที่มีอาชีพทางด้านรับราชการก็คงจะทราบกันดีนะครับว่าของหลวงเนี่ยตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับขนาดว่าเป็นซากก็จะต้องเอาซากมายืนยันมาให้ดูกันเลยทีเดียวดังนั้นของหลวงเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็จะต้องดูแลเป็นพิเศษดูแลอย่างดีเรียกได้ว่าดูแลดียิ่งกว่าเมียน้อยซะอีกคราวนี้ปืนสองกระบอกสิกระชากลำปืนกระชากลูกเลื่อนปืนไม่ได้ขึ้นลำกล้องไม่ได้จะประหารกันยังไงล่ะครับเจ้าหน้าที่เรือนจำแล้วก็ตำรวจบางคนเชื่อว่าเป็นเรื่องของสิ่งอัศจรรย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เร้นลับอ้าวแดนราชทัณฑ์แดนประหารนี่อยู่ในอำนาจของเจ้าพ่อเจตคุปท่านครับเจ้าพ่อเจตคุปนี่ท่านเป็นเทพารักษ์ประจำศาลพระหลักเมืองอ่าเป็นหนึ่งในเทพารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์ห้าพระองค์นะเจ้าหน้าที่เรือนจำและเจ้าหน้าที่ตำรวจแบบโอ้โหต้องเข้าใจว่าเป็นเรื่องของสิ่งเร้นลับแน่นอนแต่ว่าตัวผู้บันทึกเองก็คือคุณชาวเรศเนี่ยท่านเชื่อว่าต้องมีอะไรผิดปกติบางอย่างเกิดขึ้นกับปืนท่านจึงถอดเข็มแทงชนวนออกจากปืนแล้วก็นำปืนออกจากแท่นวางเพื่อความปลอดภัย แล้วท่านก็ทำการตรวจสอบอย่างละเอียดจนเจ้าหน้าที่พี่เลี้ยงต้องแก้มัดแขนขาแล้วก็ผ้าปิดตาให้กับนักโทษแก้มัดเพื่ออะไรล่ะครับก็เพื่อต้องการจะค้นตัวนักโทษดูว่ามีสิ่งใดที่นักโทษพกติดตัวมาหรือไม่อ้าวสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่สร้างความอัศจรรย์พันลึกจนปืนสองกระบอกถึงกับขึ้นลำกล้องไม่ได้เลยก็ได้นะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการค้นตัวนักโทษอยู่นานนะก็ปรากฏว่าพบเหรียญอ้าวจริงๆพบเหรียญรูปไข่เขียนว่าพระครูญาณวิราชวงเล็บแดงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม อายุแปดสิบสองปีนี่นักโทษคือเจ้าเตี้ยซุกซ่อนอยู่ใต้รักแร้นั่นเองเจ้าหน้าที่ผู้ทำการค้นท่านก็ถามสิน้องนี่เหรียญอะไรอ่ะได้มาจากไหนเจ้าเตี้ยก็ตอบครับ เหรียญหลวงพ่อแดงครับพี่แม่ผมให้มาแหมเจ้าเตี้ยนี่ตอบเสียงอ่อยๆบนหลักประหารเลยแหมสงสารเหมือนกันแต่จะทำยังไงได้ล่ะครับเจ้าหน้าที่ท่านก็ทำตามหน้าที่เจ้าหน้าที่จึงพนมมือเหนือหัวพร้อมกับตัดเชือกที่มีเหรียญรูปไข่ของหลวงพ่อแดงรุ่นแรกเนี่ยแหละครับที่เจ้าเตี้ยห้อยอยู่เนี่ยจนขาดออกจากกันแล้วก็นำเหรียญไปมอบให้กับกรรมการควบคุมการประหารชีวิต จากนั้นก็ได้ดำเนินการประหารต่อไปผลปรากฏว่าเจ้าเตี้ยซึ่งณขณะนี้ไม่ได้มีเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐคุ้มครองป้องกันกายอยู่แล้วก็กลายเป็นนักโทษประหารธรรมดาโดยทั่วไปซึ่งปืนยาวที่เจ้าหน้าที่ใช้ในการประหารได้ปลิดชีพเจ้าเตี้ยนักโทษประหารเจ้าเตี้ยนักโทษประหารจึงขาดใจตายในที่สุด เรื่องนี้ก็จบลงที่ทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วเจ้าเตี้ยนี่เป็นคนที่เป็นนักโทษประหารก็มีความผิดตามกบินบ้านกบินเมืองนะครับศาลตัดสินมาแล้วมีโทษประหารชีวิตก็จะต้องรับโทษตามกฎหมายแต่สิ่งหนึ่งที่ทรงอิทธิคุณและเป็นความอัศจรรย์ก็คือเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนี่แหละครับ มีอานุภาพทางด้านอยู่ยงคงอาวุธอ่าปืนยาวของทางราชการซึ่งปกติเนี่ยจะต้องผ่านการดูแลเป็นอย่างดีไม่สามารถที่จะขึ้นลำกล้องได้นี่แล้วก็ไม่ใช่ปืนเพียงหนึ่งกระบอกอ่าถ้าปืนหนึ่งกระบอกก็อาจจะลงความเห็นว่าเข็มแทงชนวนมันผิดพลาดหรือเปล่ามีอะไรขัดลำกล้องหรือเปล่าแต่นี่เป็นปืนของทางราชการถึงสองกระบอกครับที่ไม่อาจจะขึ้นลำกล้องได้ต่อเมื่อเจ้าหน้าที่นำเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐออกมาจากตัวนักโทษประหารนั่นล่ะครับถึงสามารถทำการประหารชีวิตได้เป็นผลสำเร็จนี่อาถรรพ์ อาถรรพ์ของปืนยาวราชการเนี่ยปืนตาครุฑปืนของราชการนี่ท่านว่าแก้อาถรรพ์ได้สารพัดสารเพแต่โหอิทธิคุณของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนี่มีอิทธิคุณล้ำลึกยิ่งกว่าครับโอ้อันนี้น่าทึ่งมากน่าทึ่งจริงๆครับพุทธคุณในเหรียญของหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐมีอิทธิคุณล้ำลึกยิ่งกว่าปืนของทางราชการนี่โอ้เป็นสิ่งอัศจรรย์จริงๆครับนี่คือเรื่องราวที่ส่งเสริมความรู้ความคิดว่าคุณวิเศษอำนาจจิตอำนาจพระรัตนตรัยอำนาจศีลสมาธิปัญญาอำนาจเวทมนต์คาถาอำนาจอิทธิจิตอำนาจบารมีของพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั้นมีอยู่จริงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับอย่างเช่นเรื่องนี้แล้วก็อีกหลายสิบหลายร้อยเรื่องที่จะทยอยนำมาเล่าสู่ให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันสมัยก่อนเขาบอกว่าหนังไม่เหนียวอย่าคิดเที่ยวเมืองเพชรคนเมืองเพชรใจเด็ดนักหนาอ้าวเมืองขนมหวานเมืองน้ำตาลปึกนี่แหละครับบทท่านจะรักใครรักจริงบทท่านจะไม่ยอมให้ใครข่มเหงรังแกได้นี่ก็จะต้องสู้กันชนิดตาต่อตาฟันต่อฟันดังนั้นพระเกจิอาจารย์ในเมืองเพชรบุรีนี่ย่อมขึ้นชื่อเป็นพื้นเป็นฐานในเรื่องความคงกระพันชาตรีคงทนต่ออาวุธยุทธนาพันธ์ทั้งหลายนี่ครับไม่เหนียวจริงไม่เก่งจริงอย่าคิดไปเที่ยวเมืองเพชรอ้าวก็เล่าสู่กันฟังให้ท่านเห็นว่าอำนาจคุณพระรัตนตรัยอำนาจคุณวิเศษมีอยู่จริงโดยเฉพาะเหรียญรุ่นแรกที่จริงก็น่าจะเป็นวัตถุมงคลทุกชนิดละครับที่ผ่านการอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนี่ถือว่ามีอิทธิคุณทางด้านคุ้มครองดวงชะตาคุ้มครองชีวิตได้อย่างชนิดที่เรียกได้ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มพญามัจจุราชเมินนี่เหรียญดีเหรียญหยุดอาวุธเหรียญหยุดกระสุนเหรียญนิรันตรายของจริงที่สัมผัสได้ที่เป็นเรื่องจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมอ่ะคลิปนี้ก็คงจะขอสมมติยุติหมดเวลาเพียงเท่านี้ก่อนจะจากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทนายชาติราชครูนำเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟังครับคลิปหน้าพบกันใหม่ดูว่าผมจะนำเสนอวัตถุมงคลดีๆอะไรให้ท่านทราบขอบพระคุณที่ติดตามรับชมจนจบคลิปนี้สวัสดีครับ